ถ้ายังไม่พร้อมเพื่อนยังเพื่อนก็เหนื่อยต่อไปงี้พร้อมยัง อ้าว เฮ้ยเอามือขัดหลังแล้วอย่าเอามือจับเข้ามาทำอีก
ทนทนทนเอาขึ้นเอาขึ้น
เอาพร้อมยัง
เอาขึ้นเร็ว
เฮ้ยยังไม่พร้อมจะทีเลยว่าพร้อมยัง
เออมึงได้อยู่แล้ว
ขัดหลังดิเอาหนึ่งเพลงบรรจุ
ใจยังมัน จะปกป้องความไทยชั่วนิรันดร์ ชั่วชีวัน ของแผ่นดิน ด้วยหน้าที่ชีวิตรับผิดชอบ คือคำตอบที่รู้อยู่
ดี
ขึ้นดิขึ้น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  เฮ้ยมึงดึงคอเข้ามาอีกดิเดี๋ยวคอมึงหักอ่ะเออ เอออยู่ขนาดนั้นอ่ะ
เอาพร้อมยัง
เอามือขึ้นเอามือขึ้นเร็ว
ร้องเสียงให้ดังกว่านี้ได้ไหม เสียงดังกว่านี้ได้ไหม เอาเชิญ
เหี้ยนี่แม่ง มึงเอาขึ้นเดี๋ยวมึงเอาขึ้นเดี๋ยว มึงเห็นเพื่อนมึงไหม เนี่ยขึ้น
เนี่ยทำแบบมันเนี่ย
ดึงขาไว้มือดึงขาไว้มือดึงขานี่ไว้ ดึงขาเนี่ยจับตรงนี้เลย
เนี่ยแบบเนี้ย
มึงเห็นเพื่อนมึงไหม มึงหันมาดูเพื่อนมึงอ่ะมันดึงขาอยู่เงี้ย มือเดียวว่ะเอาไว้มือเดียวเอาไว้มือเดียว ขาหลังมือนึงขาหลังมือนึง มือดึงขาไว้มือนึงเร็วๆเพื่อนทำอยู่อ่ะเร็วๆ ยังไม่สั่งเอาลงยังไม่สั่งเอาลง
หัวลงหัวขึ้นดิ ให้บอกให้มึงขาขัดกัน มึงสบายกว่าเพื่อนแล้วมึงยังอู้อีกเนาะ
แล้วว่าอย่ามีเสียงอย่ามีเสียงอุตส่าห์จะจบภารกิจแล้วอย่ามีเสียงเอื้อเอื้อได้ไหมหนูไม่ชอบ
ขึ้นเร็วๆขึ้น
มึงสบายกว่าเพื่อนแล้วมึงยังอู้อีกเนาะ
วกวกออกมาเลย
ดูความนิ่งแล้วยังไม่นิ่งเลยยังงองแงงงแงอยู่
โยงเอาขึ้นดีๆดิเอาขึ้นเร็วๆ
เห็นเพื่อนไหมหรือมึงจะทำเหมือนเพื่อนมึง ให้สบายกว่าแล้วมึงยังอู้อีกเนาะ
อย่าบ่นอย่าอื้ออย่าอะเอามือขึ้น มือขึ้นเอาเอาขึ้นดิ เอาขึ้นเข่าขึ้นมึงเห็นใจเพื่อนดิเอาเข่าขึ้น ร้องร้องออกมาเลย
หาตัวมันให้ได้ก่อน
ขึ้นเร็วๆเพื่อนมึงยังไหวอยู่เลยเร็วๆเร็วๆ
มึงฟัง
เอาหัวปักลงไอ้เหี้ยมึงขึ้นมาไหม หัวปักเร็วๆ บอกให้เอาหัวปักมึงรู้เรื่องไหมเอาหัวปัก
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ไม่นั้นข้าวก็ไม่ต้องแดกอยู่ท่านี้แหละลุกขึ้นมา
มือขันหลัง เออจับไว้ อย่าเอาลงดิอย่าเอาลงอย่ากินแรงเพื่อนอย่าอย่ากินแรงเพื่อนเร็วๆมึงมองดูเพื่อนมึงอ่ะ
มึงไปดูเพื่อนมึงนิดน่ะ ทำได้ ขึ้น ให้บอก
ทั้งหมดฟังนะ อันก็รู้ท่าเตรียม
ดูหูมึงดิ
เร็วๆให้พอให้ปุ๊บมึงอู้กันเลยอันก็รู้อันก็รู้ อันก็รู้รู้จัก
รู้รู้
ก็รู้
ไอ้เสียมาดูนี่เอ๊ะ
ยังไง
มันเป็นเหี้ยอะไร
ไอ้วะ
หูขาดว่าดูดิ
ไหนเลยก็ดีดีดี สิบยก
โยดีๆ ทำเร็วๆเร็วๆ
สามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองวันหนึ่งที่มันปลาหมดเลยมันไม่ถึง
ไอ้พวกที่มันอู้อ่ะ หาไม่ถึงเพื่อนที่เขาตั้งใจทำ
ศอกศอกเข้ามาศอกเข้ามา
มือเลยมันกระโดดขึ้นมาน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยท่าเตรียมท่าเตรียมอยู่ไงเร็วๆเพื่อนรออยู่เร็วๆดิ
แค่นี้ให้จ่าไม่ได้ไงวะ ฮะ หรือว่าอยากเหนื่อยกันอีก เอาหมดลุกขึ้นยืน เอาให้ลุกขึ้นยืนดีๆจ่าขออีกนิดเดียวจ่าสั่งเลิกแล้ว ทำได้ไหม ทำได้ไหม
ได้ครับ
พุ่งหลังสิบยก
พุ่งหลังสิบยก
เริ่ม
หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสาม
สี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม